ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นระบบออนไลน์
เด็กหูหนวกมีความยุ่งยากในการที่จะเรียนรู้กับโดยใช้สื่อทั่วไป เพราะว่าจะต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร
จากปัญหาดังกล่าว บริษัทไทยคมจำกัดมหาชน จึงได้ร่วมกับโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ดำเนินโครงการ ดิจิทัลออนไลน์เพื่อการเรียนรู้สำหรับผู้พิการทางการได้ยิน
เวลาจะทำคอนเทนต์มันจะมีหลายองค์ประกอบ คือตัวครูนะมีความเชี่ยวชาญ มีอุปกรณ์ในการทำคอนเทนต์ มีแพลตฟอร์มที่จะรองรับคอนเทนต์ แล้วก็เด็กๆมีอุปกรณ์ที่จะเข้าถึงคอนเทนต์ ส่วนที่ สาม คือแพลตฟอร์ม เราเอาแพลตฟอร์มเดิมที่เป็นทีวีมาพัฒนาต่อยอดเป็น Looks Learn คือเน้นเนื้อหาทางด้านการเรียน และเพิ่มระบบการเรียนการสอนออนไลน์จริงๆ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของเด็ก แล้วก็สนับสนุนเรื่องค่าอินเทอร์เน็ตให้กับทั้งโรงเรียนแล้วก็ทั้งเด็กๆด้วย ทุกคนตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำก็จะได้เนื้อหาสาระครบถ้วน สิ่งที่เราทำในวันนี้มันเหมือนเป็นต้นแบบ เพราะว่าแพลตฟอร์มทางดิจิทัลเนี่ยมันขยายผลได้ มันเพิ่มคอนเทนต์ได้ มันเพิ่มคนสร้างคอนเทนต์ได้ มันเพิ่มคนดูได้ มันเพิ่มโรงเรียนได้ มันเพิ่มเด็กได้ ถ้าหากว่าเราทำแล้วมีผลสัมฤทธิ์ที่ดี ทางไทยคมก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะขยายผลให้เป็นประโยชน์มากขึ้นกับเด็กๆที่เป็นผู้พิการทางการได้ยิน กับคุณครู เด็กโดยทั่วไปก็สามารถใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มที่เรากำลังพัฒนาขึ้นมาอยู่ ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันเจตนารมณ์ของไทยคม เราตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมนะครับที่จะพัฒนาการศึกษาของประเทศ เหมือนอย่างที่เราทำมาแล้ว สามสิบ ปี
โดยในระยะแรก ทางไทยคมได้ดำเนินการจัดทำแผนงานทั้งในระยะสั้นและระยะยาว และต่อมาได้จัดหาวัสดุครุภัณฑ์ อุปกรณ์สำหรับการถ่ายทำวิดีทัศน์ และผลิตบทเรียนออนไลน์ รวมถึงซอฟต์แวร์ที่จำเป็นต่อการผลิตบทเรียน อีกทั้งได้มอบหมายให้พนักงานไทยคมที่มีความรู้ความชำนาญ มีส่วนร่วมในโครงการในการอบรมปฏิบัติการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับครูผู้สอน จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคในการจัดแสง การถ่ายทำ การตัดต่อ การผลิตสื่อ และการใช้งานแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ให้แก่ทางโรงเรียนเศรษฐเสถียรอีกด้วย